ผ้าขนหนูอย่างดี
ข้างบนทาจาระบีกันปีนเข้า
ระวังนะ
ระวังนะระวังนะ เพราะว่าอะไรครับ คือเขาเสริมประตูหลายชั้นมาก
ผ้าขนหนูอย่างดี
แล้วแต่ละชั้นเนี่ยกว่าจะฝ่าไปได้เนี่ยมีทั้งรั้วกรงเหล็กแหลมเลยฮะแหลมเฟี้ยวเลย แล้วยังมีการทาจระบีให้มันลื่นๆ ป้องกันการปีนเข้าไปอีก
ค่ะ
รั้วรอบขอบชิดไม่พอ รอบนี้คือป้องกันการเข้ามาตรวจค้นแบบแน่นหนาจริงๆครับ งานยากงานลำบากอะไรเกิดกับเจ้าหน้าที่ต้องปีนแบบนี้ฮะบางช่วงบางจังหวะต้องเอาบันไดลิงมาพาดแล้วค่อยๆปีนขึ้นไป เจ้าหน้าที่บางนายบาดเจ็บด้วยนะฮะนี่บันไดลิงอันนั้นน่ะ บางคนคือโดน รั้วเกี่ยวฮะเป็นแผลเลือดซิบเลย เจ้าหน้าที่ชุดสืบครับปีนหลังคาเพื่อจะเข้าไปภายในบ่อนพนันย่านดอนเมือง ตั้ง